สวัสดีครับผมคอปเตอร์ ผมจะเล่าเรื่องอนาคตของตัวเองครับ
แล้วอนาคตของตัวเองคอปเตอร์อยากเป็นอะไรลูก
เกมเมอร์ และก
แม่เปิดเสียงได้หน่อย
็
<laughs> น้องนี่ก่อกวนนะ
เกมเมอร์และ ก็ นักประดิษฐ์
ว้าวมีเกมเมอร์นักประดิษฐ์
แล้วก็นักวาดรูป
โอ้โหมีนักวาดรูปด้วย
เปิดเสียงน้องก่อน
แล้วก็
นี่น้องก่อกวน
เป็นนัก เคม
แล้วก็เปิดเสียง
ี
เหรอแล้วในอนาคตอะคอปเตอร์คิดว่าอนาคตคอปเตอร์จะเป็นยังไงลูก
และเป็นนักสร้างการ์ตูนด้วย
ว้าว โอ้คอปเตอร์มีความฝันหลายอย่างเลยเนาะ ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
ในแม่มันในนี้
คิงตันก็จะมากวนตลอดเลยนะ
ตอนตู้ ชูชูชู
อืม นี่
คิงตันเล่าเรื่องอนาคตของคิงตันให้หน่อยตอนโต
คิงตันโตไปคิงตันอยากเป็นอะไรลูก
คิงตันอยากเป็นอะไรอ่ะ บอกมาหน่อย
คิงตันรู้ไหมว่าตอนโตอยากเป็นอะไรแล้วตอนเนี้ยปิดเทอมไม่ได้ไปโรงเรียนอะวันวันหนึ่งคอปเตอร์ทำอะไรบ้างครับลูก
เล่นเกม
เล่นเกม
เหมือนที่ใฝ่ฝันเป็นเกมเมอร์ไง
แล้ว อ๋อเล่นเกมเหมือนที่ใฝ่ฝันเป็นเกมเมอร์แล้วคอปเตอร์มีนัก YouTube คนไหนที่คอปเตอร์แบบชอบมากมากไหม มีไหม รู้จักใครไหมที่เป็นนัก YouTube อะ
มันได้ดูที่ดูน่ะ ที่ดูน่ะที่ดูน่ะ เฮ้ย
นึกไม่ออกเนาะเพราะเราก็ไม่ได้จำชื่อเขาเลยใช่ไหม
เปล่า
อืม
ไม่ ผมไม่รู้มัน ผมคิดก่อน
หรอแล้วถ้าโตไปคอปเตอร์จะมีแฟนไหมครับ
มี
จริงอะ มีกี่คน
แม่กับ
ถ้าหลายคนไม่ได้เหรอ
<laughs> อยากมีกี่คนน่ะ
อ้าว มาสองคน
อ้าวโหคอปเตอร์ไปจำใครมาฮะมีแฟนสองคนน่ะ
มาประมาณหนึ่งคน
ปีใน
หนึ่งคนเหรอแล้วคอปเตอร์จะมีแฟนเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
จะปิ้นใน
เป็นผู้หญิง
จริงอะ
จะปิ้น
เด
ใน
แล้วคอปเตอร์จะมีลูกไหม
คน นี้ อ่ะ
คอปเตอร์คิดยาวอยากมีลูกไหมครับ
อยากสิ
คอปเตอร์อยากมีลูกผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
ทั้งคู่แหละ
เนาะมีชายคนหญิงคนเลย จริงอ่ะโอ้โหแล้วตอนนี้คอปเตอร์อายุกี่ขวบแล้วครับ คอปเตอร์ครับแม่ถ่ายคลิปอยู่คอปเตอร์ไม่สนใจแม่เลย
สนใจ แล้ว
เอ้าครับตอนนี้คอปเตอร์อายุเท่าไหร่แล้วครับ
8 ขวบแล้วครับ
รอ คอปเตอร์ว่าคอปเตอร์เรียนเก่งไหมลูก
เรียนเก่งอ่ะ
จริง ใช่เหรอแล้วในห้องคอปเตอร์ใครเรียนเก่งสุด
ไร
ไรเหรอ แล้วคอปเตอร์ว่าแม่ดุไหมครับ
ดูนิดหน่อย
ดุนิดหน่อยแล้วพ่อล่ะครับดุไหม
ดู
ดุเหรอ
ครึ่งหนึ่งอ่ะ
ดุครึ่งหนึ่ง
ดูประมาณดุ มากนิดหน่อย
เหรอแม่กับพ่อใครดุกว่ากัน
ไม่คิดจะได้ชูมานี่
ประมาณ
หนูสนใจชอบคุณ
เท่ากันอ่ะ
เหรอ
พ่อดุกว่าแม่นิดหน่อย
อ๋อเหรอ แล้ว YouTube เนี่ยหนูมีความฝันอะไรคะที่จะทำ YouTube เนี่ยฮะ
การสอนถ่ายคลิปเล่น ถ่ายคลิป เป็นเกมเล่นเกมไงครับ
โอ้อยากเล่นเกมถ่ายคลิปลง อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำกันนะแล้วคอปเตอร์คิดว่าเราจะประสบความสำเร็จไหมครับ
มีคนได้กินบาด้วย
ประสบความสำเร็จนะ
แม่หนูชอบแฟมิลี่
แล้วคอปเตอร์ว่าเราจะมีผู้ติดตามกี่คน
แม่จะเอาจะมีชุดเกมมาด้วย
ก็ประมาณหลายคน หลายพันกว่าถึงหมื่นกว่าบาท
โอ้ โอเคโอเคเดี๋ยวแม่จะลองพยายามทำให้นะครับ เรามาลองทำด้วยกันเนาะ